เจริญพร ท่านสาธุชน ผู้สนใจ ใฝ่ธรรม ทุกท่าน ก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงของการฝึกปฏิบัติ ก็จะตอบคำถามก่อน
กราบขอโอกาสครับ ขอรายงานการปฏิบัติและสภาวธรรมครับ ในการปฏิบัติระหว่างวัน ผมจะใช้การเดินจงกรมเป็นหลัก และพยายามระลึกรู้สึกตัวในอิริยาบถต่างๆอยู่เนืองๆครับ ส่วนการปฏิบัติในรูปแบบ ตอนเริ่มผมจะผ่อนคลายร่างกายทุกส่วน แต่ยังพบว่าการหายใจ ยังไม่ค่อยเป็นธรรมชาติเท่าที่ควรครับ มีการรู้สึกตัวทั่วพร้อมได้บ้างเป็นบางวัน ระหว่างการนั่งสมาธิ มีอาการขนลุกทั้งตัวบ้าง บางส่วนบ้าง บางวันก็จะมีอาการหนึบๆหยุ่นๆเข้ามาด้วยครับ ในส่วนของตัวจิตนั้น จะมีความนิ่งอยู่ได้ถึงช่วงประมาณกลางๆของการปฏิบัติ แล้วจะเริ่มมีความคิดอื่นเข้ามาเป็นระยะๆ ช่วงแรกก็ดึงกลับได้ไว แต่ช่วงหลังๆเหมือนกำลังสติไม่พอ จิตมันจะไหลไปตามความคิด ผมก็พยายามประคองไปเรื่อยๆ จิตก็จะนิ่งบ้างไม่นิ่งบ้างสลับกันไปจนจบการฝึกครับ ขอพระอาจารย์เมตตาช่วยแนะนำผมด้วยครับ
อ่าก็อยู่ในแนวทางของการฝึกปฏิบัตินะ เริ่มตั้งแต่การวางใจนะที่ถูกต้องนะ การวางใจที่ถูกต้องเป็นอย่างไรนะ ก็คือวางใจเป็นกลางนั่นเองนะ ยอมรับในสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะ เพียรสร้างเหตุปฏิบัติที่ถูกต้อง อยู่เนืองๆนั่นเองนะ ก็คือการเพียรมีสติรู้สึกตัวอยู่นะ เมื่อวางใจถูก ลงมือปฏิบัติได้ถูกต้องก็ให้ภาคเพียรปฏิบัติเรื่อยไปนะ ก็อยู่ในวิถีของการดำเนินนะ การที่เราจะพัฒนาจนมีสติตั้งมั่นยั้งตัวขึ้นมาได้ดีนะนะ ก็เรียกว่า นะลดการสัมผัสเรื่องภายนอกลงก็ไม่ได้ไปสัมผัสใช่ไหม แล้วก็ให้เพียรปฏิบัตินะ ในระหว่างวันจะให้เวลากับการเดินจงกรมเป็นหลักใช่ไหม แล้วมีเวลาในการนั่งภาวนาไหม
มีครับ แต่รู้สึกเหมือนว่าการเดินจะมีสติมากกว่าครับ
อ่า ก็ให้ฝึกพยายามให้ควบคู่กันไปทั้งการเดินและการนั่งนะเพราะว่าการเดินจะช่วยในการให้มีสติรู้ตัวขึ้นมา การนั่งภาวนาผลจากการที่เราเริ่มมีสติรู้ตัวการนั่งภาวนาจะเหมือนการหยั่งราก หยั่งลงสู่สภาวะธรรม ซึ่งมันจะเข้าสู่กระบวนการระดับความตั้งมั่นเพื่อชำระตนต่อไป ก็คือให้เวลากับการนั่งภาวนากับการเดินจงกรมเนี่ยควบคู่กันไปนะเพิ่มตรงนี้ขึ้นมาการนั่งภาวนาในระหว่างวันให้มากขึ้นนะ ให้สังเกตว่าทำไมเวลานั่งเราไม่ค่อยมีสติรู้สึกตัว รู้ไหม มันมีเรื่องดึงหรือว่ามันมีอะไรมากขึ้น นั่งเนี่ยเราสามารถกำหนดรู้ตัวจนรู้สึกทั้งตัวได้ไหม
ก็จะได้ระยะหนึ่งครับ แล้วหลังๆจะเริ่มเหมือนคิดความคิดจะเริ่มฟุ้งซ่านขึ้น
อ่า
เรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
เป็นปกติเวลาจิตมันเริ่มหมดกำลังนะเพราะฉะนั้นก็ให้เพิ่มสิ่งที่แนะนำให้เพิ่มก็คือการ นั่งภาวนาควบคู่กับการเดินให้มากขึ้นนะเพราะว่าการเดินมันจะเพิ่มกำลังสติส่วนการนั่งมันจะเป็นการหยั่งรากลงไป เข้าสู่ระดับสภาวะธรรมลงไป ถ้าเราให้เวลากับการนั่งปฏิบัติมากขึ้นใหม่ๆเราจะทำได้ไม่นานรู้สึกว่าจิตมันเคลื่อนก็ ค่อยๆฝึกไปแต่เมื่อถึงจุดหนึ่งเราเริ่มหยั่งรากได้ นะ มันจะทำให้เกื้อกูลต่อเวลาฝึกในรูปแบบด้วยเช่นกันเหมือนต้นไม้มันต้องหยั่งรากลงนั่นเองนะพอหยั่งรากลงมันจะเติบโตได้อย่างมั่นคงนะเพราะฉะนั้นก็สิ่งที่แนะนำให้ไปเพิ่มก็คือ เพิ่มการนั่งภาวนาในระหว่างวันควบคู่กับการเดินนั่นเองนะถ้าในระหว่างวันเนี่ยเริ่มปฏิบัติ อย่างตัวได้ดีเวลาฝึกในรูปแบบมันก็จะเริ่มอย่างได้มากขึ้นมีกำลังมากขึ้น เมื่อในฝึกในรูปแบบมีกำลังมากขึ้นในระหว่างวันก็จะทำให้เราฝึกได้ดีขึ้นเช่นกันมันจะ support ซึ่งกันและกันนั่นเอง
กราบขอบพระคุณครับ
กราบขอโอกาสครับ ในช่วงที่ผ่านมาก็ได้ฝึกการเพิ่มลดทรงอยู่ในแต่ละฐานครับ ก็ทำให้มีความรู้สึก ที่ชัดเจนขึ้น เช่นแบบ ในโล่งโปร่งเบาก็สามารถโล่งโปร่งเราได้ขึ้นอีกครับ ในฐานอื่นก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันครับ ส่วนในช่วงนี้ช่วงนอกรอบก็จะเน้นฝึกเดิน ทรงอยู่ในอรูปฌานเองครับ ก็สามารถเข้าออกได้ดีขึ้นครับ ส่วนในช่วงหลับพักผ่อนครับ ก็รู้สึกเหมือนจิตเราตื่นอยู่เหมือนไม่ได้นอนครับ แต่พอตื่นขึ้นมาก็รู้สึกไม่ค่อยเพลียเท่าไหร่ครับ เวลาขยับตัวเปลี่ยนท่าหรือแบบฝันอยู่ ก็จะรู้สึกตัวได้ครับว่าเราฝันอยู่เราขยับตาอยู่ครับ ก็กราบขอโอกาสคำแนะนำด้วยครับ
สติก็มีกำลังนะเป็นผลจากการที่เราฝึก แม้ในขณะนอนนะกายหลับจิตก็ตื่นอยู่มันฝันไปก็รู้ตัวอยู่นะแสดงว่าสติเริ่มหยั่งรากลงนะ ก็ เป็นให้เพียรฝึกปฏิบัตินะเรื่อยไปรู้สึกมีสิ่งใดติดขัดไหมล่ะ
ตอนนี้ยังไม่มีครับ
อ่าก็ให้เพียรปฏิบัติไปสิ่งสำคัญก็คือ ความมีความเพียรเป็นประจำสม่ำเสมอนั่นเองนะ
ครับขอบพระคุณครับ
กราบขอโอกาสครับ ขอรายงานสภาวะธรรมครับ สภาวะธรรมก็มีสติเต็มฐาน มือชาทั้งสองข้าง แล้วก็จะแน่นๆที่จุด กลางระหว่างคิ้วทั้งสองข้าง และเวลาการฝึกในรูปแบบ นั่งอยู่ห้องแอร์เย็นๆบางครั้งก็ รู้สึก ตัวจะร้อนเป็นบางช่วง กราบขอคำแนะนำครับ
สติมีความตั้งมั่นไหม
ก็รู้สึกได้ทั้งตัวครับ
อ่าก็ให้เพียรฝึกปฏิบัติไปเรื่อยๆนะ รู้สึกมีสิ่งใดติดขัดไหมล่ะ
ไม่มีครับ
อ่าก็ให้ปรารภความเพียรเรื่อยไปนะ
กราบขอบพระคุณครับ
กราบขอโอกาสครับ รายงานสภาวะในรูปแบบ ผมมักจะทำสติ รู้สึกตัวอยู่เสมอ ส่วนการนั่งยืนเดิน ผมมักจะมีอยู่สติอยู่เสมอเสมอครับ ส่วนในรูปแบบ ในฐานกายผมทำสติโดยการหายใจเข้าหายใจออก จนรู้สึก ถึงกาย หัวแขนขาได้ทั้งตัวอยู่เรื่อยๆครับ ขอถามคำถาม ผมต้องปฏิบัติยังไง
การฝึก รู้สึกตัวขึ้นมาอยู่เนืองๆเนี่ย จนถึงจุดหนึ่งสติมีกำลังเริ่มรับรู้ขึ้นมาได้ทั้งตัวนะ หัวตัวแขนขารู้สึกทั้งตัวอันนี้จะเป็นบาทฐานที่สำคัญทีเดียวนะเรียกว่าพัฒนาสติจนเต็มฐานก่อนนะ เมื่อเต็มฐานก็ให้เพียรทำความรู้สึกทั้งตัวเรื่อยไป นั่งก็รู้สึกทั้งตัวยืนก็รู้สึกทั้งตัว ใหม่ๆมันอาจจะต้องคอยไล่สเต็ปขึ้นไปก็ไม่เป็นไร ก็จากรู้สึกตัวจนรู้สึกทั้งตัวขึ้นมา พอชำนาญกำลังถึงจุดมันจะรู้สึกทั้งตัวขึ้นมาได้เนืองๆเลยไม่ว่าจะนั่งจะยืนจะเดินจะนอนจะเคลื่อนไหวมันก็รู้สึกขึ้นมาได้ทั้งตัว ก็ให้เพียรทำความรู้สึกทั้งตัวเรื่อยไปตรงนี้จะเป็นบาทฐานที่สำคัญนะ เมื่อฐานกายทำความรู้สึกทั้งตัวได้ถึงจุดหนึ่งมีกำลังพอมันจะมีแรงส่งเข้าสู่ชั้นถัดไป โดยธรรมชาติอยู่แล้วนั่นเองฐานเวทนาปรากฏไหม
มีบ้างครับ
อ่า
ตัวโยกโครงครับ
อ่านะให้เพียรปฏิบัติเรื่อยไปนั่นเองนะให้เวลากับการปฏิบัติในรูปแบบให้มากขึ้น นะวิถีสมณะจริงๆแล้วก็จะอยู่กับการปฏิบัติในรูปแบบเป็นหลักนั่นเองนะ ในระหว่างวันเนี่ยก็อยู่กับการเดินจงกรมนั่งภาวนาเป็นหลักนั่นเองนะ อย่างฆราวาสเนี่ยเขาจะมีเวลาปฏิบัติในรูปแบบน้อยเพราะเขาต้องทำกิจการงาน แต่วิถีสมณะกิจการงานก็คือการบำเพ็ญสมณธรรมนั่นเอง เพราะฉะนั้นเวลาส่วนใหญ่ของวิถีสมณะก็อยู่กับการปฏิบัติในรูปแบบนี่แหละ การเดินจงกรมการนั่งภาวนาสับไปสับมาตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งหลับไปทีเดียว แม้กระทั่งนอนก็อยู่กับการภาวนาทำความรู้ตัวไปเรื่อย ก็คือเป็นวิธีของผู้ที่ปรารภความเพียรนั่นเองนะ ถ้าผลจากการที่เราเพียรต่อเนื่องเป็นประจำกำลังสติมันย่อมยั้งตัวขึ้นมาได้อยู่แล้วแล้วมันก็จะเริ่มเข้าสู่สภาวะธรรมโดยลำดับก็เรียนรู้การฝึกเดินสภาวะธรรม ในระดับต่อไปนั่นเอง
กราบขอบพระคุณครับ
อ่า
กราบนมัสการพระอาจารย์ที่เคารพอย่างสูงเจ้าค่ะ เนื่องจากผลกระทบจากโควิดทำให้โยมตกงาน เลยมีเวลาได้ฝึกตามท่านพระอาจารย์มาเป็นเวลาปีกว่าแล้วเจ้าค่ะ เมื่อเดือนที่แล้วโยมได้ฟังคลิปหนึ่งบอกว่าการทำสมาธิเดินจงกรมนั้น ขัดกับคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเพราะใช้อัตตาตัวตนเข้าไปฝึก ซึ่งเป็นโมหะ และจะได้ผลคือมิจฉาสมาธิ ธรรมะเป็นอนัตตา ดังนั้นเราไม่สามารถฝึกสติหรือสมาธิขึ้นมาได้ ถ้าได้ก็เป็นของปลอมและได้พูดถึงว่าโยมทุกคนที่ถวายเงินพระนั้นผิด พระไม่สามารถรับเงินได้ โยมค่อนข้างสับสนว่าอันไหนที่เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าจริงๆ แต่โยมก็ยังฝึกตามพระอาจารย์ต่อเจ้าค่ะ แต่อยากจะสอบถามพระอาจารย์ว่า เราจะทราบได้อย่างไรเจ้าคะว่าสิ่งไหนถูกต้องเจ้าคะ
คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ก็ถ่ายทอดไว้ให้เป็นมรดกธรรมนะ พุทธบริษัทก็ทรงไว้แล้วก็สืบทอดกันมาถึงยุคปัจจุบันก็คือสิ่งที่ปรากฏที่เรียกว่าพระไตรปิฎกนั่นเองนะ นะ พระไตรปิฎกก็จะรวบรวมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไว้นะ พระองค์ตรัสถึง การเดินในเส้นทางอันประเสริฐที่เรียกว่าอริยมรรคมีองค์แปดนะ นะปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมนะ เริ่มต้นตั้งแต่สัมมาทิฏฐิ ทำความเข้าใจให้ถูกต้องนะ รู้ว่าอะไรคือทุกข์อะไรคือเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ อะไรคือความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ อะไรคือหนทางดำเนินไปสู่ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์นะ เมื่อเข้าใจถูกเรียกว่าเกิดสัมมาทิฏฐินะก็จะดำริได้ถูกต้องนะ เรียกว่า ดำริที่ออกจากกามคุณอารมณ์นะดำริจากการ ไม่เบียดเบียนดำริในความไม่พยาบาทนะ เมื่อดำริได้ถูกต้องก็จะลงมือปฏิบัติได้ถูกต้องนะ เกิดสัมมาวาจาการพูดที่ถูกต้องนะ ก็คือไม่พูด ปดมดเท็จนะ ไม่พูดจาส่อเสียดยุยงให้เกิดการแตกแยกนะ ไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อไร้สาระต่างๆนะก็คือเป็นวาจาที่ถูกต้องนะไม่เกิดการเบียดเบียนทั้งต่อตนเองและผู้อื่น ไม่เกิดการกระทบกระทั่งซึ่งกันและกันนะ เกิดสัมมากัมมันตะการกระทำที่ถูกต้องนะ งดเว้นจากการ เบียดเบียนนะฆ่าสัตว์ เบียดเบียนสัตว์ทำให้ตนเองและผู้อื่นเดือดร้อนนะ การลักทรัพย์นะการทุจริตฉ้อโกงต่างๆนะการประพฤติผิดในกามนะ การประพฤติผิดในกามนี่มันไม่ใช่เฉพาะคบชู้สู่ชายเท่านั้นนะมันรวมความถึงระดับที่เรียกว่า นะ การไปประทุษร้ายนะ สิ่งที่เขามีความรักความหวงแหนอยู่ นะอย่างเช่นนะลูกสาวเนี่ยนะไปทุษร้ายเขาเข้าเนี่ย นะ พ่อเขาก็มีพ่อมีแม่มีคนที่รัก มีพี่น้อง มียิตมีมิตรสหายมีลูกหลานมีคนที่เขารักเขาหวงแหนอยู่ ไปประทุษร้ายคนที่เขามีผู้รักผู้หวงแหนอยู่เนี่ยชื่อว่าประพฤติผิดในกามนั่นเองนะ เพราะว่ามันจะเกิด ปฏิฆะต่อกันเกิดความอาฆาตพยาบาทเกิดการจองเวรซึ่งกันและกันติดตามมามากทีเดียวก็ให้ละเสียนะ เกิดสัมมาอาชีวะอาชีพที่หมดจดนะเกิดสัมมาวายามะความเพียรที่ถูกต้อง นะความเพียรที่ถูกต้องนั้นเป็นอย่างไรท่านเรียกว่าสัมมาประธานสี่นะ คือเพียรละอกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วให้เบาบางลงไป เพียรป้องกันอกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดขึ้นไม่ให้เกิดขึ้น เพียร ละเพียรเจริญกุศลธรรมให้เกิดขึ้น เพียรเจริญกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วให้งอกงามไพบูลย์ขึ้นไป นะการจะทำอย่างนี้ได้ก็คือต้องเพียรอบรมตนเองด้วยสติปัฏฐานสี่นั่นเอง จนเกิดความระลึกรู้สึกตัวขึ้นมาเนืองๆเนี่ยนะ จนมีสติตั้งมั่นนะมีจิตมั่นคงเข้าสู่ระดับสัมมาสมาธินั่นเองนะ ในวิถีของ การฝึกปฏิบัติธรรมเนี่ยพระองค์จะสอนโดยลำดับลำดาอยู่แล้วนะ นะ ตั้งแต่ นะเข้ามาก็ สำรวมในศีลนะในพระปาติโมกข์ต่างๆสำรวมอินทรีย์นะตาหูจมูกลิ้นกายใจนะ รู้ประมาณในการบริโภคอาหารนะเราก็ประกอบความเพียรเป็นเครื่องตื่นอยู่ การประกอบความเพียรเป็นเครื่องตื่นอยู่เนี่ยพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ตรัสไว้ว่า ภิกษุในพระธรรมวินัยนี้นะ กลับจากบิณฑบาตนะ บรรเทาความเมาในอาหารแล้วนะตั้งกายตรงดำรงสติมั่นรู้ธรรมเฉพาะหน้านะ ปรารภความเพียรนะ ให้วันทั้งวันหมดไปกับการปรารภความเพียรก็คือการเดินจงกรมนะสลับกับการนั่งภาวนาต่อเนื่องกันไป นี่เป็นพระพุทธดำรัสนะที่พระองค์ตรัสให้ปรารภความเพียร ให้ภิกษุในพระธรรมวินัยเนี้ยนะใช้เวลาในแต่ละวันหมดไปกับการปรารภความเพียร ประกอบความเพียรเป็นเครื่องตื่นอยู่ก็คือการเดินจงกรมแล้วก็นั่งภาวนานั่นเอง สลับไปสลับมาเนี่ยนะ พระองค์ตรัสไว้มากทีเดียวนะตั้งแต่ตื่นนอนนะ นะในระหว่างวันนะ แม้กระทั่งหัวค่ำปฐมยามปัจฉิมยามก็อยู่กับความเพียรแบบเนี้ย การเดินจงกรมการนั่งภาวนานะปรารภความเพียร แต่การปรารภความเพียรก็ต้องเป็นความเพียรที่ถูกต้องนั่นเองนะอันเกิดจากสัมมาทิฏฐิคือมีความเข้าใจที่ถูกต้องก่อน เพราะว่าเมื่อเข้าใจถูกก็จะดำริได้ถูกต้อง เมื่อดำริถูกก็ลงมือปฏิบัติได้ถูกต้อง เมื่อเราจะเดินทางไปในที่ไม่เคยไปเนี่ยเราก็ต้องศึกษาทำความเข้าใจก่อน จะไปเชียงใหม่เนี่ยมันก็ต้องขึ้นเหนือใช่ไหมตั้งเข็มทิศให้ถูก ศึกษาแล้วทำความเข้าใจแล้วก็ปรารภความเพียรลงมือปฏิบัติ จะไปเชียงใหม่มันก็ต้องขึ้นเหนือนะ ถ้าเราลงใต้หรือไปทางตะวันออกไปตะวันตกมันจะถึงเชียงใหม่ไหม นะเข้าใจผิดก็จะปฏิบัติได้ผิดทางเมื่อปฏิบัติได้ผิดทางผลมันก็ผิดทาง ท่านเรียกว่าเกิดมิจฉาทิฏฐิเมื่อเกิดมิจฉาทิฏฐิก็จะเกิดมิจฉาสังกัปปะ เมื่อเกิดมิจฉาสังกัปปะก็จะเกิดมิจฉา วายามะมิจฉาสติมิจฉาสมาธิเรื่อยไป เพราะฉะนั้นก็ต้องทำความเห็นให้ตรงก่อนเรียกว่าเกิดสัมมาทิฏฐิ เมื่อเข้าใจถูกก็จะเกิดดำริได้ถูกต้องเมื่อดำริถูกต้องก็จะลงมือปฏิบัติได้ถูกต้องตรงทางตรงธรรมนั่นเองนะ การเดินจงกรมการนั่งสมาธิไม่ใช่สิ่งผิดเป็นวิถีของผู้ปรารภความเพียรแต่ต้องประกอบด้วยสัมมาทิฏฐิคือความเข้าใจ ที่ถูกต้องนั่นเองนะ เมื่อเข้าใจถูกก็จะได้ดำริได้ถูกต้องนะ เมื่อดำริถูกก็ลงมือปฏิบัติได้ถูกต้องนั่นเองนะ เพราะหัวใจก็คือต้องมีความเข้าใจที่ถูกต้องก่อน เข้าใจถูกก็ดำรงดำริได้ถูกเมื่อดำริถูกก็ ลงมือปฏิบัติได้ถูกต้อง นะตรงทางตรงธรรมเมื่อเหตุถูก ผลย่อมถูกต้องโดยธรรมชาติอยู่แล้ว ส่วนเรื่องการจับเงินจับทองนะก็ เป็นพระธรรมวินัยอยู่แล้วว่าภิกษุนะก็จะไม่นะสัมผัสเรื่องเงินทองอันเป็นทรัพย์สมบัติทางโลกนั่นเองนะเป็นผู้ที่สละออกนั่นเองนะ ส่วน นะญาติโยมจะทำบุญถวายเนี่ยนะ ก็เรียกว่าเรื่องของเงินทองก็เป็นเรื่องพระวินัยที่มีบัญญัติอยู่แล้วนะ นะก็จะมีสิ่งที่เรียกว่านะ ญาติโยมที่ทำหน้าที่เขาเรียกว่านะ เป็นมัคคทายกก็ดีเป็นอุปถากก็ดีที่จะดูแลนะ เพื่อที่จะนะถวายปัจจัยสี่ตามสมควรแก่ธรรมก็เป็นเรื่องของพระวินัยบัญญัตินั่นเองนะ ญาติโยมก็สามารถทำบุญสุนทานได้ปกติแหละนะพระก็จะมีวิธีที่ถูกต้องนั่นเองนะ เรื่องเงินทองก็จะไม่ได้รับโดยตรงก็จะมี ญาติโยมที่ทำหน้าที่ดูแลอุปถากเนี่ยนะนะคอยดูแลต่างๆนะ เพราะว่าวิถีของสมณะก็จะเป็นวิถีที่ไม่ได้สะสมนั่นเองนะ ก็จะมีผู้มีหน้าที่กิจการงานต่างๆในวัดจึงจะต้องมีเรื่องฆราวาสที่ทำหน้าที่ในการดูแลนะ เวยาวัจไมยในการขวนขวายกิจการงานต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ย นะวิถีสมณะก็จะเป็นวิถีที่สละโลกนะ ก็จะไม่ได้ข้องเกี่ยวกับเรื่องทางโลกนะ แต่ในยุคสมัยปัจจุบันก็จะพบว่าวัดมันก็จะมีทั้งงานทางโลกทางธรรม นะถ้าจะให้ดีงานทางโลกก็คือก็มีฆราวาสดูแลนั่นเองนะส่วนพระก็ดำเนินในวิถีทางธรรมวิถีของสมณะเรื่อยไปนะ มันญาติโยมก็ มีจิตศรัทธาสละของร้อนของหนักนะ บำรุงพระพุทธศาสนาก็เป็นปกติอยู่แล้วนะในสมัยพุทธกาลนะ พุทธบริษัทก็ทนุบำรุงพระพุทธศาสนาเป็นปกติกันอยู่แล้วนะ พุทธศาสนาถึงดำรงอยู่ได้จนถึงปัจจุบันก็เพราะอาศัยญาติโยมนะ ถวายการอุปถากอุปถัมภ์ทนุบำรุงพระพุทธศาสนานะก็เรียกว่าทำกิจตนนะ ก็คือการศึกษาฟังธรรมปฏิบัติธรรมการทนุบำรุงพระพุทธศาสนา ส่วนบรรพชิตก็ทำหน้าที่ของบรรพชิตก็คือดำรงอยู่ในวิถีของสมณะนะการไม่ติดข้องสัมผัสกับสิ่งต่างๆในโลกนะก็ทำหน้าที่ของพระไปนะ